อืม ก็แน่แกนอน
อาอามากิน
เอ็มจะ
อยู่นั่นแหละ
ข้าวก่อน
นอนอยู่นั่น
อามากินก่อน
แล้วค่อยกลับไป
แหละงั้นน่ะ
แกนอนอยู่นั่นแหละ
มากินข้าวก่อน
ได้มาเลย จ้าจ้า
เอานอน
ดูคลิปมาแล้วที่แก
อีหลามันตีกู
แกขำไม่เน้นหัวตอนตรงนี้
ไปกินเขาไปจะได้
ดู
หัวตาลกินไม่เป็นเดี๋ยวลองกินหน่อย
ดูที่ครับอ๋ออร่อยไม่ขมหรอก
นึกถึงแต่ตาเลยฟันไม่มีแต่แค่กินกินไง
แต่ก่อนน่ะเขาเอาหน่วยน้อยมันมาต้มนะ
หัวตาลทุกคนเคยเห็นไหม
ต้มแกงไม่อร่อยขนาดพริกเนาะ
เขาเอาหน่วยน้อยมันมาต้มแล้วก็ทุบ
หัวตาลเลย ฟันแกไม่มีจะกินไงงงนึกเนี่ย
อะไร
ๆอ่า
อะไรข้าว โอ้ย
มันก็เสียบไปอีกหมอหนึ่ง
ฮะ
เสียบไป
ไอ้เติ้ลอ่ะ
เจ็บไปแล้ว
อีกหมอ
ไม่ใช่เติ้ลมากินข้าว
เนี่ยเจ็บแล้วเนี่ย
เสียบแล้ว มันตอนเช้าไม่
อะไร
ไอ้เติ้ลไม่ได้มากินข้าว
อยากหุงมากมัน
ต้นนอนอยู่น่ะนอนกันอยู่น่ะ
มงคลก็ตะเกียบ
เที่ยวไหนมาสุรินทร์
ไอแอ ไอแอไอซีไอซีเป็นคนแบก
แปดริ้ว
ไปกันแค่นี้
กินข้าวตะกะทัว
ต่อยก็ข้าวก็ต่อยไม่ถึง
เดี๋ยวจะได้ไปให้พี่ตั
โอ้ยให้เขาพาไปเถอะ
เจ๊เดี๋ยวกูพาไปก็ได้
ไม่ไปแป๊บเดียวนะเผื่อ
เออ
ไปกันเดี๋ยวใจนึงนะ นำแกไป
ล่างเหรอด้วยล่างแค่นั้นเอง
อืม
ล่างได้
อ้าวตกลงจะไปอนามัยหรือให้สำรวยบ้าง
ล้างแผลนะแป๊บเดียวไป
แป๊บเดียวมันเห็นไหมมันกระบาลนี่ไปแป๊บเดียว
ทำไมแป๊บเดียว แผลใสแผลจะจิ๊ด
แผลยิด
แกไม่ได้อยากไม่อยาก
แผลถลอก
ไอ้
มันมันถลอกมันมันเลิกเหนียว
แผลมันขูดเฉยๆ
ล้างเอง
หนังมันเลิกออก
ล้างเองก็ได้หรอวะ
เออก็ต้องให้หมอไม่ได้ดอก
ล่างไม่ได้โผไอ้
แต่ยังไม่นอนไม่ตื่นเลย เป็น
เสียงนายไอ้
เอาไง
เขาเป็นแคร์เขาเขามีทุกอย่าง
ไม่ให้พาแกไปหรือว่าจะให้ นั่งกันนี่
ให้สำรวยร่างก็ได้ไม่ต้องไป
ใช่ไหมบอกรีบบอก
อืมเพราะว่าเขาเป็น care เขาเนี่ย caregiver เป็น caregiver
เน่ามันมีตังค์ล่ะ
ใช่
มันมีอะไรล่ะ
เออใช่
เขามีตังค์เขาก็ซื้อทุกอย่างว่ะ
เขาก็มีแต่ตังค์เขาก็ซื้อเดี๋ยวยัง ใช่อันนี้แม่ ไอ้แข้ง
เขา
ว่าความดัน
ใช่เน่ามันไม่มีสักหรอก เห็นมีอะไรเลย
ไอ้ความดันนี่นี่ความดันเขาก็ซื้ออย่างโก้งมันก็ซื้อ
เขาก็ซื้อใคร
อืมใครก็ซื้อใครมันคนไหนเขาก็นั่น
คนไหนเขามีตังค์เขาก็ซื้อเนาะ อร่อยดีที่สุด
โอเคเขาได้เพิ่มยี่ต้องพันห้า
คนไหนไม่มีก็อันนี้
อืมคนไหนไม่มีก็ไม่ต้องซื้อ
ในชีวิตนะ <laughs> ก็ได้เพิ่มยี่ต้องพัน
เขาก็รู้
จากสองพันก็รวมแล้วก็สามพันห้านะที่ก็ได้แหละ
คนไหนไม่มี ขับก็ดีแล้วดีกว่าเขาจะมาขับให้ซื้อพวก
ไปมึงก็มากิน
เพราะว่าเยอะว่าเพราะอีรวยมันเป็นคนไข่ยึดคดีไง
มึงไม่กินให้ติดๆนะ
โอ้ยมัน
แบบ
ที่กูไปซื้อมาอันนี้มาอันหนึ่งมันเค็มเติมน้ำไปอีกแต่น้ำนั่นอีก
เอาด่วนล่างนี่โคตร
ล่าแล้วเขาอีกผมอ่ะ
นี่หุงข้าวหุงข้าวเย็นก่อนให้
งานนุ่ม
ครับ
เข้าครับ
มันเชิงแข็งแข็งหน่อยข้าวเย็น
คนของตอนไหนเนี่ย
ฮะ
ไปตอนไหนเนี่ย
ไอ้หุงอีกไหมเนี่ย
มันหุงไว้แล้ว
หุงหมอนน้อยนะ
อืม นี่ไปไหน
นี่มันนั่นนั่น
ไปขนของอะไรขนเต้นขน
โอ้ย
โอ้ยเขายังไม่มากัน
ดูดิ
ตะเกียบยัง
เลย
มากินข้าวหนุ่ม
ไม่มาตะเกียบไปไหน
กินเรื่องเอาออกมา
ฮะ
ฮะ
ไปหุงไว้อีก
ตะเกียบไปไหน
ตะเกียบไปไอ้นู่น
จังหม้อก็ได้
เขาฉันเก็บไว้อยู่
บ้านงานไหน
เดี๋ยวพอเอาหมอนุ่นออกมาค่อยหุง
จะเอาหม้อไปหามันไปหมดไปตามบ้าน
เอาเด็กรถ
นู่น มันดีหอย
แล้วก็กินต้มน้ำปลาไปก่อน
อาจะมีเห็นขวดพี่สิ